ของเราตั้งตั้งหนึ่งนาทียังพี่ตั้งแล้ว อยากให้มาดิบอกดิบอกเขา
เพราะเพราะผมจะเอา ตายตาย
บอก
ยังมีประชาชนหลงหลงทางนะครับหลงทิศทางอยู่
ปัญหาแล้ว
ก็เช้าที่เราเปิดวันแรกนะครับก็ประชาชนก็ยัง ยังไม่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 ชินทางนะครับเรียกว่าเราเปิดเปิดใหม่เป็นครั้งแรกก็ห่วงเรื่องอุบัติเหตุนะครับตอนนี้ก็ สั่งให้เจ้าหน้าที่ครับของ หมวดทางหลวงของเรานะครับพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับให้อำนวยความปลอดภัยเพิ่มเพิ่มป้ายจราจรแล้วก็จัดเจ้าหน้าที่ คอยอำนวยความสะดวกตลอดแล้วก็แนะนำเส้นทางนะครับเนื่องจากว่า รถยังมี การเข้ามาที่จุดทางแยกเนี่ยยังใช้ความเร็วสูงอยู่นะครับยังไม่มีการชะลอนะครับตรงนี้ห่วงอยู่นะครับ ก็ก็จะพยายามไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับห่วงอย่างเดียวคือตอนนี้ ห่วงการเกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะว่ารถวิ่งมาด้วยความเร็วนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ใช้มอเตอร์เวย์ก็ให้พยายามนะครับเก็บสิ่งของหรือว่าให้มีเชือกรัดดีๆนะครับไม่ให้ตกหล่นนะครับเพราะว่าจะ ทำให้เกิดอุบัติเหตุกับ ผู้ใช้เส้นทางร่วมกันได้นะครับให้ให้ให้ดูแลสิ่งของนะครับอย่าให้ตกหล่นนะครับให้ นะครับให้รัดเชือกมีเชือกมีอะไรคุมอย่างดีนะครับอย่าอย่าอย่า อย่าให้ของตกหล่นบนมอเตอร์เวย์นะครับจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับเนื่องจากว่าเป็นเส้นทางที่เปิดใหม่นะครับเอ่อเอ่อเนื่องจากการใช้เนี่ยก็ยังไม่เคยคุ้นชินทางนะครับ ให้ใช้ความเร็วตามที่กำหนดคือไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็มีความสำคัญตอนนี้ก็มีนะครับเนื่องจากว่า บางคนยังไม่เคยมาครับส่วนมากก็จะหลงทางคือยังไม่ชินทางนะครับก็จะสอบถามเส้นทางก็เจ้าที่ก็ให้คอยให้คำแนะนำว่าถ้าหลงจริงๆก็ให้ไปกลับรถมาก่อนนะครับแล้วก็จะมีป้ายมีอะไรนะครับก็ฝากว่า ขับรถก็เราจะมีป้ายเตือนมาตลอดนะครับทุกทุกทุกระยะทางก่อนที่จะเข้าทางแยกอยู่แล้วนะครับให้ดูให้ดูทางให้ดูป้ายเป็นหลักนะครับก็ เน้นเน้นย้ำเลยนะครับว่าความเร็วนะครับความเร็วอย่าอย่าเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในภาพรวมนะครับตอนนี้รถ ทั้งลงสองศูนย์หนึ่งแล้วก็มาที่ขามทะเลสอก็ ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับ คาดว่าสายๆนะครับสายๆเนี่ยประชาชนคงจะเดินทางเข้ามอเตอร์เวย์ เอ็ม หก น่าจะหนาแน่นนะครับตอนนี้รถยังเบาบางอยู่นะครับแล้วก็อีกอย่างระยะทางที่เราเปิดก็หกสิบสี่กิโลเมตรนะครับทำให้รถที่จะมาถึงขามแยกขามทะเลสอเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับจึงทำให้ประชาชนใช้ความเร็วสูงนะครับก็ ฝากข้อห่วงใยนะครับ การใช้ความเร็วเนี่ยครับการใช้ความเร็วนะครับแล้วก็ดูป้ายเตือนป้ายสัญญาณต่างๆจากเจ้าที่นะครับ นะครับ